ต่อกับเครื่องนี้นะครับของคุณวรพล จังหวัดสุรินทร์นะครับ อาการเบื้องต้นขึ้นโค้ด 03 โอ้ใช้เวลาซ่อมนานเลย เนื่องจากว่าล้ออะไหล่ ครับที่ไม่เหมือนใคร ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำคลิปเบื้องต้นไว้ครับ ตอนนี้มีไฟออกนะครับที่ 230 เป็นยี่ห้อ Power MR ครับ ตอนนี้ก็ยังมีไฟจากแผงชาร์จที่ 390 วัตต์ เรามาลองโหลดกันนะครับ เปิดโหลดที่ 482 วัตต์ ที่ 8% ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ไม่มีนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ จ่ายให้โหลดพออยู่นะครับ ใช้โหลดอยู่ที่ 480 วัตต์ ไฟจากแผงมาที่ 700 นี่ครับ ก็เพียงพอที่จะจ่ายให้ โหลดอยู่นะครับ ก็ยังเหลือชาร์จด้วย ไฟจากแผงมา 700 นะครับ ใช้โหลดที่เกือบ 500 ครับ เหลืออีก 200 ชาร์จลงแบต เครื่องพวกนี้มันทำงานอย่างชาญฉลาดนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะทดสอบ overload กัน ไม่รู้ว่าจะตัดหรือเปล่านะครับ ไปดูการตั้งค่าก่อน เสี่ยงกันเลยครับ ไม่ต้องดูละการตั้งค่า จ่ายไฟ AC in เข้าเครื่อง ตัดไฟแผงออกครับ ตอนนี้มีไฟ AC เข้ามาแล้วนะครับที่ 242 ถ้าแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้โหลดเกิน ตัวเครื่องนะครับ หรือว่าโปรแกรมที่เขาตั้งไว้นะครับ เครื่องจะทำการบายพาสไฟจากการไฟฟ้าไปจ่ายให้โหลดแทนเลยนะครับ ไม่มีไฟจากไฟแบตเหลือที่ 55.5 โหลดอยู่ที่ 476 นะครับ ผมจะเพิ่มโหลดเข้าไปอีก 2,000 นะครับ เพิ่มอีก 2,000 เลย พัดลมเร่งแล้วนะครับ โอ้โห พัดลมเร่งแล้วนะครับ แบตเตอรี่ลดเหลือที่ 52 นะครับ โหลดที่ 5,000 ตอนนี้ลดลงไปแล้ว สายแบตค่อนข้างยาวนะครับ ยาวมาก ประมาณ 4 เมตร 5 เมตรเลยนะครับ แบตเตอรี่อยู่นู่นนะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบตเตอรี่ NMC 811 141 แอมป์ โหลดค้างอยู่ที่ 4,500 วัตต์ ไม่รู้ว่าตั้งต่ำตัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าตั้ง bypass overload หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองดูกันครับ โหลดค้างอยู่ที่ 4,400 ไม่ค่อยมีใครทดสอบแบบนี้ครับ
ยังใน AC in
ทดสอบโหลดสูงๆเยอะๆ เอาให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยนะครับ สำคัญการต่อใช้งานครั้งแรกนะครับ ใช้งานให้ถูกต้องต่อแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องก่อนนะครับ ให้เครื่องมันเปิดให้ได้ก่อนนะครับ บางทีใครใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตหรือว่า NMC มันจะมี BMS อยู่ ถ้า BMS ตัดแล้วเราไปเปิดไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่อง เครื่องมันทำงานครับ มันพร้อมที่จะชาร์จ แต่มันไม่เห็นแบต มันก็เลยชาร์จลงเครื่อง เครื่องพังเลยครับ เจอมาหลายเครื่องมาก บ่อยมากด้วยครับ บางคนซื้อเครื่องมายังไม่ทันได้ใช้จริงเลยนะครับ ต่อไฟแผงเข้า เปิดสวิตช์เครื่องพังเลยครับ เจอมาเยอะ โหลดค้างอยู่ที่ 4,440 เดี๋ยวให้ช่างโอเพิ่มอีก 500 ครับ บายพาสแล้วนะครับ อุ้ย ไม่ 500 ที่ไหน เพิ่มไปอีก 2,000 เลยเนี่ย เอาไหมครับ เดี๋ยวเราดูว่ามันจะกลับมาใช้แบตหรือเปล่า โอ้โห เมื่อกี้กระชากไป 6,000 นะครับ ถ้าเป็นฟ้าขาวเมื่อกี้นะครับ มันจะกลับมาใช้แบตเมื่อโหลดต่ำลงครับ อันนี้โหลดก็ยังสูงอยู่ ลดเหลือ 500 ครับ รอดูครับว่ามันจะกลับมาใช้แบตหรือเปล่า กลับมาแล้วครับ เอาละ ผมจะถอดไฟ AC นะครับ ให้มันรู้เลยว่ามันตัดที่กี่วัตต์นะครับ เอาละ เพิ่มโหลดเข้าไป โอ้ 7,000 กว่านะครับ เมื่อกี้กระชากเข้าไปเลย พัดลมเร่งแล้วนะครับ คนทดสอบก็ใจตุ้มๆต่อมๆนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรยังไง เครื่องไหนที่เราทดสอบบ่อยๆครับ เราจะมั่นใจ ในช่างใหญ่เรามาแล้วนะครับ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ 4,450 เพิ่มอีก 500 เพิ่มอีก 500 มาแล้ว 5,300 นะครับ เป็น 5,900 ขึ้นโค้ด 07 เราดูนะครับ เป็น 7,400 ครับ เราดูนะครับ ตัดเหมือนกัน ปิดโหลดนะครับ ขึ้นโค้ด 07 ก็คือ Overload Time Out ครับ ปิดสวิตช์นะครับ เหมือนกับทุกๆรุ่นเลยนะครับสำหรับยี่ห้อนี้ Power MR เวลาขึ้นโค้ด 07 หรือว่า Overload นะครับ เราปิดเครื่องมันจะยังไม่ดับนะครับ ต้องรอมันควบคุมอุณหภูมิภายในตัวเครื่องมันครับ แล้วมันจะปิดเอง เราไม่ต้องไปกังวลมันนะครับ ทำไมปิดเครื่องแล้วไม่ดับ แล้วเราไปปิดสวิตช์จากแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าไปตัดไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่อง ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะทำให้เครื่องพังได้เหมือนกัน ต้องรอมันดับเองนะครับ ห้ามปิดเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ เด็ดขาดนะครับ เวลามันขึ้นโค้ด error ใดๆ ปิดสวิตช์ power แล้วต้องรอมันดับอย่างเดียว จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เนื่องจากว่าเราลอง overload ค่อนข้างสูงครับ ที่ขึ้นไปที่ 7,000 กว่าวัตต์ เดี๋ยวจะลองกระชากเข้าไปอีกทีนะครับ ว่ามันจะตัดที่กี่วัตต์ ช่วงนี้ทำคลิปพยายามจะไม่ตัดต่อนะครับ มันก็จะมี คำพูดที่ผิดๆถูกๆบ้างนะครับ ต้องขออภัย ครับ เดี๋ยวจะรอจนมันตัดเลยนะครับ เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียว อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามันขึ้นโค้ด 07 Overload แล้วมีไฟ AC in หรือว่ามีไฟแผง เราปิดสวิตช์เครื่องยังไงมันก็ไม่ดับนะครับ เพราะว่ามีไฟมารอที่ switching ก็ให้ปิดจุดอื่นๆนะครับ ทางด้านแผงแล้วก็ด้าน AC ให้เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียว การใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดสำคัญมากนะครับ เรื่องแบตเตอรี่ ยังไงก็ต้องมีแบตเตอรี่ก่อน ดับไปแล้วนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะกระชากเข้าไปเลย ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะครับ แบตเหลือที่ 54.7 โหลดที่ 8% โหลดที่ 4,780 ผมจะกระชากเข้าไป 4,000 นะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นเท่าไหร่ ลองดู เป็น 6,800 นะครับ ขึ้นโค้ด 07 เดี๋ยวโหลดมันจะลดลงนะครับ เนื่องจากว่ามันกระชากอยู่ เห็นไหมครับ ลดมาแล้ว เหลือ 4,600 4,700 ต่อไปนะครับ จะกระชากเข้าไปเลยให้มัน overload เอา โอ้ยังไม่เท่าเมื่อกี้อ๋อ 7,450 วัตต์ครับ ปิด ปิดทันไหม ทันไหม ทันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ตอนที่มันกระชากใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ เอาเปิด ปั๊บ 135% ปิด ต่อไปมาดูที่แอมป์นะครับ กินกระแสเท่าไรเปิด ปั๊บ 150ครับเมื่อกี้กระชากไปเหลือ 125 ขึ้นโค้ด overload ครับ 07 กระพริบอยู่ 10 ครั้งนะครับ ก็จะตัดไปแบบนี้นะครับ เอาละ ทดสอบกันให้ดูแบบนี้เลยนะครับ เครื่องไม่ได้พังนะครับ มันเป็น protect ของเครื่อง เหมือนเดิมนะครับ ต้องรอมันดับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ